เราไปปิดออเดอร์ตรงไหนครับ เราไปปิดออเดอร์จนกว่าราคามันจะเข้ามาตัด EMA 200 ของเรา
หลายๆคนนะครับ คิดว่าการเทรดนี้เป็นอะไรที่เราจะต้องไม่รอ เป็นอะไรที่มันจะต้องเกิดขึ้นภายในวันนั้นเลยตอนนั้นเลยตัวที่เขาอยู่หน้าจอเลยจริง ๆ แล้วนะครับ การเทรดการลงทุนนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บขนาดนั้นเลย เราต้องมีการรอ 90%ในการเทรดนะครับ คือการรอหรือว่าเราพูดแบบในภาษา forex ก็คือการเตรียมพร้อมให้พร้อมนั่นเองก็คือการ preparation ตัวเองให้พร้อมนะครับ อีก 10%คือ timing ที่เราลงออเดอร์คือการปฏิบัติการลงออเดอร์ให้ถูก มี 3 อย่างนะครับที่ผมอยากจะมาบอกเพื่อนๆก็คือ ข้อที่ 1 ก็คือเทคนิค strategy ของเรา เราจะต้องมา มันจะต้องเป็นเทคนิคที่เราสามารถทำกำไรได้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเทคนิคมันทำกำไรได้ไหม ก็คือเราจะต้อง back test กับมันนะครับ เราต้อง back test กับมัน ใช้ demo ใช้เงินจริง ทดสอบมันไว้ สัก 3 เดือน หรือเท่าไหร่เดือนก็ว่ากันไป แล้วเรามาลองวิเคราะห์ดูว่ามันทำกำไรได้จริงหรือเปล่า ทีนี้หลังจากนั้นนะครับ สิ่งที่ 2 ที่เราควรจะรู้เลยก็คือ risk management ของเรานั่นเอง risk management เราจะรู้ได้ไงว่าเรามาถูกทางเราใช้มันถูกจริงหรือเปล่า ก็คือเราจะต้องเสี่ยงไม่เกิน 5%ของพอร์ตของเรา ผมบอกแล้วครับ มือใหม่เนี่ย1%เนี่ยก็ว่าไปเลยนะครับ ถ้าคุณเสี่ยง 10%ของพอร์ตของคุณอ่ะ คือว่าคุณจะล้างพอร์ต คุณไปในทิศทางที่จะล้างพอร์ตแน่นอนครับ เชื่อผมไม่ช้าก็เร็วครับ หรือว่าใครที่ไม่ควบคุมความเสี่ยงของตัวเองนะครับ ถ้ามันมีความเสี่ยงเพื่อที่ให้เราควบคุมมันไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราปล่อยมัน stop loss ก็ไม่ใส่แม่งแล้วก็ปล่อยให้มันเสียเงินไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละนะครับ มันก็เหมือนกับเรามีโรคมะเร็ง เรามีโรคมะเร็งแล้วเราก็ปล่อยให้มันระบาดตามตัวของไป โดยไม่ต้องไปรักษาอะไรเลยนะครับ ช้าก็เร็ว พอร์ตของเราก็จะระเบิดปุ้มไป สิ่งที่ 3 นะครับก็คือ discipline discipline นี้เราพูดถึงการที่มี trading discipline ก็คือเราจะต้องมีวินัยในการเทรดนะครับสามสิ่งนี้นะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ strategy risk management แล้วก็ discipline ในการเทรดนะครับ
ครับวันนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคอะไรบางอย่างที่เพื่อนๆห้ามพลาดมันเลยนะครับ เทคนิคนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณเลยจะเปลี่ยนมุมมองการเทรดใน forex ของคุณไปเลยเนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าสำหรับใครที่สนใจที่จะเทรดในระยะยาวนะครับ ใน forex มันสามารถเทรด scalping เทรด day trade หรือว่าเทรดในระยะยาวปล่อยเทรดให้เป็นเดือนเป็นอาทิตย์ เป็นสัปดาห์เป็นปีก็ได้นะครับ มันทำยังไงในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับแล้วผมจะพา
Assist นะครับ ผมจะพาไปดูนะครับว่าเราลงออเดอร์ยังไง แล้วเราออกออเดอร์ยังไง เพื่อที่จะทำกำไรได้มหาศาลนะครับ จากจับปลาตัวเล็กๆ จากที่เราขึ้นรถไฟไปแล้วปล่อยเทรนด์ให้มันเดินไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะบอกเราให้เราออกจากเทรนด์นะครับ ก็คือจนกว่าจะจุด TP จะมานะครับ เราปล่อยออเดอร์มันไว้เลย จุดที่1นะครับที่เพื่อนๆควรจะทำเลยนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจกันว่าเทรนด์ใน time frame สูงๆนะครับ time frame ที่เหมาะสมที่สุดในการเทรดเทรนด์ที่ระยะยาวนะครับ มีอยู่ว่า 1 ชั่วโมงขึ้นไปถึง 4 ชั่วโมงนะครับ หรือว่า 1 day นั่นเอง ผมจะแนะนำในการเทรด 1 ชั่วโมงกับ 4 ชั่วโมงนะครับ ตอนแรกเลยเราต้องเข้าใจก่อนว่า ตอนที่เทรนด์มันเข้าไป เราจะต้องจับเทรนด์ตอนที่มันเดิน ตอนที่เทรนด์กำลังเดินไป ก็คือจุดแรกเลย เราจะต้อง entry ให้สวยที่สุดเลย ตอนที่เราจะจุด TP นะครับ มันมีอยู่ว่าเราจะต้องวาง TP จนกว่าเราจะต้องปล่อยให้มันจนกว่ามันจะบอกเราว่าให้เราปิด TP ไว้ เพราะฉะนั้นมันมี 2 จุดเท่านั้นจุด TP แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือจุด stop loss ของเราเราวางไว้เท่านั้นนะครับ ก็คือ risk management ของเรานะครับ สามเหลี่ยมที่ผมบอกไปนะครับ มันมีอยู่ว่านะครับ นี่ครับสามเหลี่ยมที่เพื่อนๆควรจะมีไว้ก็คือ 1 strategy นะครับ strategy จะทำกำไรให้เรานะครับ 2 risk management นั่นเองแล้ว 3 ก็คือ discipline นะครับ strategy สามารถมาจากการเทคนิคที่เราใช้ back test เทคนิคที่เราใช้อยู่ประจำแล้วมันทำกำไรได้ จะเป็นเทคนิคไปกับเทรนด์จะเป็นเทคนิค reversal หรือว่าจะเป็นเทคนิค breakout หรือว่าจะเป็นเทคนิค rejection แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกเทคนิคไหนนะครับ ทีนี้สำคัญที่สุดเลยที่หลายคนสำคัญเหมือนกันนะครับ ในการเทรดกับ forex ก็คือเราต้อง risk management ให้ถูกต้องนะครับ risk management นี้เราจะมองได้ยังไงว่ามันสมควรสำหรับเราหรือเปล่านะครับ เราเรียกมันว่าโซน pain tolerance นั่นเอง เป็นโซนที่เราสามารถเจ็บได้สำหรับทุกคนอาจจะโซนที่แบบเลือกว่าเราพร้อมที่จะเสีย เราพร้อมที่จะเสียได้เท่าไหร่ เราพร้อมที่จะเสียได้ 100 เหรียญ แล้วแต่ว่า situation ของการเงินของเราหรือว่าระบบการเงินของเรามันเท่าไหร่นะครับ หรือว่าเราพร้อมที่จะเสีย 1,000 เหรียญ หรือว่าเราพร้อมที่จะเสียหมื่นเหรียญ อันนี้แล้วแต่ว่า เพื่อนๆยอมจะเจ็บเท่าไหร่ ทีนี้ risk management บอกอยู่ว่ามือใหม่ให้ไปที่ 1% ถึง 5% ผมแนะนำมือใหม่ 1% ไว้ ใครที่ advance แล้ว 5% นะครับ ใครที่เริ่มที่จะแบบว่าลองเสี่ยง 10% ของพอร์ตตัวเองดู เริ่มที่จะไป 20% นะครับ ในการเสี่ยงนะ คุณเริ่มที่จะมีปัญหาแล้ว เพราะว่าอันนี้มันเยอะเกินไปอะนะครับ เสี่ยงเยอะก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้คืนเยอะนะ เพราะว่ายิ่งเสี่ยงเยอะเท่าไหร่ มันยิ่งจะพาเราถ้ามันเสียมาพอร์ตเราอ่ะมันจะพังเร็ว อยากจะอยู่ในตลาดนานๆ อย่าเสี่ยงเยอะ อันที่ 3 นะครับ ย่อมาจาก D ตัว D แปลว่า discipline เหมือนที่ผมบอกไว้ discipline นี้เป็นวินัย วินัยในการเทรด วินัยในการ follow 2 เทคนิคนี้นะครับ เทคนิค strategy ที่เรา back test ออกมาที่มันยั่งยืนที่มันทำกำไรให้เราได้ แล้วก็ discipline วินัยในการไปกับแผนของเรา ไปกับแผน risk management ของเราคือควบคุมความเสี่ยงของเราได้เท่าไหร่ อย่าไปหลอกแหลกอย่าออกนอกกรอบมากเกินไป มันไม่ดี การลงทุนมันเป็นอย่างนี้นะครับ ไปตามระบบของเรา ถ้าเราออกนอกกรอบไม่ดีนะครับ แล้วก็เหมือนที่ผมบอกไว้ 90% คือ preparation การเทรดก็คือหน้าที่ของคุณ คุณจะไปไหน คุณจะไปนัดกับใคร คุณจะมีสัมมนากับ หรือว่ามีmeeting กับบริษัทอะไรคุณก็ต้องมีการเตรียมพร้อมใช่ไหม คุณจะทำกับข้าว คุณจะพาครอบครัวไปท่องเที่ยว ไปเที่ยวนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้ คุณก็ต้องเตรียมพร้อมวางแผนว่าคุณจะไปไหนดี ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างในชีวิตนะครับ มันต้องมีการเตรียมพร้อมหน่อย ถ้าใครไม่เตรียมพร้อมก็เหมือนเราเข้าไปในไปตีไปชกมวยนะครับ โดยที่ไม่เตรียมพร้อมอะไรไม่ฝึกไม่มีเทคนิคอะไรไป เอาไปเอามาก็เจอน็อกเอาท์ก็เลย KO ไป โดนเขาน็อกมาหมัดเดียวจบเลย หรือว่าถ้าผมไปบินนะครับ ผมก็ต้องเตรียมตัว ผมก็ต้องเตรียมเครื่อง แล้วก็เตรียม mindset ของผม เตรียม mental ของผมด้วยนะครับ จิตของผมจะต้องพร้อม เราจะต้อง concentration โฟกัสในสิ่งที่เราควรจะทำนี่นะครับคือ discipline วินัยที่เราควรจะมี แล้วควรจะสร้างทุกมันขึ้นมาทุกวันทุกวันนะครับ 30 วัน ถ้าคุณทำได้นะ 30 วันลองทำดูนะครับ แล้วมันจะกลายเป็นวินัยนะครับทำแบบนี้สม่ำเสมอ การที่เราทำอะไรสม่ำเสมอ มันจะกลายเป็นวินัยนะครับ แล้วก็จะเป็นนิสัยเกิดขึ้น เป็นนิสัยที่บ่งบอกแล้วจดไว้นะครับ Trading plan ที่ดีนะครับ ต้องจดไว้ ต้องจดไว้ว่ามันดีออกมาไหม มันได้ผลดีออกมาไหม มันไม่ได้ผล แล้วก็เอามาวัดกันทีนี้ ถ้าอะไรทุกอย่างที่เราเขียนออกไปในเขียนไว้ในหนังสือจดมันไว้นะครับ นั่นแหละครับ เราจะเอาไปปรับปรุงได้ อะไรที่เราไม่เขียนไว้ 2-3 อาทิตย์มา มันก็ลืมไป มันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นจดไว้ บันทึกประวัติของเราไว้ด้วย โอเค เทคนิคของเราก็คือ 1 เราจะใช้ Ichimoku 21 เดี๋ยวผมจะบอก 2 เราใช้ AO บวก MACD กับการมองเทรนด์ เทรนด์จะพาเราทำกำไรได้มากที่สุดเลยนะ เทรนด์ลงหรือเทรนด์ขึ้น ลงออเดอร์ยังไง ลงออเดอร์ตอนที่ราคามันตัดกันนะครับ แท่งเทียน นี่คือแท่งเทียน แล้วนี่คือเส้นอิชิโมกุ สมมุติเส้นเป็นสีแดง แบบนี้ บ่งบอกว่าเป็นขาลง นี่ครับ เราต้องลง entry ตรงนี้ อันนี้คือ time frame 4 ชั่วโมงนะ แล้วปล่อยมันไว้ ปล่อยออเดอร์ไว้ จนกว่ามันจะมา cross EMA 200 ดูนะ เรากลับไปดูสกุลเงิน US Japanese Yen ของเรา ในช่วงปีก่อน มักเกิดอะไรขึ้นมั่ง นี่ครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย ดูนะ ตอนที่อันนี้คือ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ time frame 4 ชั่วโมงของเรา ตรงนี้ ก็คือเขาสร้าง consolidation เกิดขึ้น หรือว่าสามเหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ดีดขึ้นไปนะครับ เราจะมองได้ไงว่ามันเป็น up trend ตั้งแต่เดือนมกราคม 26 มกราคมนะครับ นี่ใกล้จะสิ้นเดือนนะประมาณเนี้ย มันเกิดปรากฏการณ์ที่ว่าราคาถูกดีดขึ้นไป แล้วอยู่ข้างบนเส้น 200 ตรงนี้ EMA ของเรา เนาะนี่ครับคือเทียนที่บ่งบอกว่าแรงซื้อแรงบายกำลังเกิดขึ้นอย่างรุนแรงเลย ตรงนี้ แล้ว indicator ของเราก็พร้อม อันนี้พร้อม อันนี้พร้อม 1 ครั้งพร้อม 2 up trend แล้ว candle ของเราก็ cross เส้นสีแดงก็คือเส้น Ichimoku 21 นั่นเอง
เนี่ยครับตรงนี้ ดูนะ ทีนี้พอเราลงออเดอร์ตรงนี้แล้วใช่ไหม เราลง buy ตรงนี้ไว้ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ อย่าลืมนะ time frame 4 ชั่วโมงนะ ตรงนี้ ทีนี้เราวาง stop loss ของเราไว้ คุณจะต้องวาง stop loss คุณจะต้องรู้ก่อนว่าคุณพร้อมที่จะเสียเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้อ่ะมันเสี่ยงน้อยมากเลย รู้ไหมว่าทำไม เพราะว่าถ้าเราเสียสมมุติเราเสียแค่ประมาณ ถ้าเราพร้อมที่จะเสียประมาณตรงหางตรงนี้เห็นไหมผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะนี่ตรงนี้เพราะราคามันขึ้นไปแล้วใช่ไหมนี่เราพร้อมที่จะเสีย ตรงหางมันตรงนี้พอดี นี่เอาประมาณราคาหางไว้ประมาณ 25 Pips ตกลงเราเอาประมาณเรา stop loss อยู่ที่ 25 Pips เนาะ250 จุด ทีนี้เนี่ยครับคือเพดานกำไรของเราที่ขึ้นไปข้างบนหมดนี่เลย นี่คือกำไรของเราหมดเลยนะ ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ อย่าเข้าใจผมผิดนะครับ เรากำลังเทรดใน time frame 4 ชั่วโมงนะ นี่คือ time frame 4 ชั่วโมง นี่ ดูนะ นี่ time frame 4 ชั่วโมงตรงนี้ เราลงออเดอร์ตรงนี้ ทีนี้เส้น EMA 200 มันมีประโยชน์มากเลย มันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราเอามาใช้มันให้เป็นการตัดสินใจในการวาง TP ของเรา ใครที่ชอบใช้ฟิโบนัชชีก็ใช้ได้ครับ ใช้ฟิโบนัชชีใช้จุดออกอย่างอื่นก็ได้ แต่ใน time frame 4 ชั่วโมงนี้มันดีตรงที่ว่าเราสามารถใช้มันเป็นประโยชน์ได้เพราะว่าราคาห่างออกจากเห็นไหมครับ time frame ตรงนี้ก็ห่างออกกันห่างไปจากเส้น EMA 200 ไกลมากเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็ไกลเหมือนกัน เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็น double top double bottom ด้วยเห็นไหมนี่ 1 ครั้ง 2 ครั้ง ถ้าเห็นอย่างนี้ยิ่งสวยครับ เทรนด์ยิ่งจะมีพลังเกิดขึ้นอันเนี้ยเนี่ยดูดิเนี่ยตอนที่มันเป็น consolidation แล้วมี double bottom เกิดขึ้นตรงเนี้ยด้วยนะครับ ผมเคยมีวิดีโอบอกนะครับว่าถ้ามี double top หรือ double bottom อยู่ที่ up trend หรือ down trend นะครับ มันจะเป็นอะไรที่ confirm สุดยอดเลยของเทรนด์แล้วดู AO ของเราเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยขึ้นสวยมากเลย เพราะฉะนั้นคุณลง entry ตรงนี้ แล้วตอนนี้คุณปล่อยไว้จนกว่าราคาจะกลับมาแล้วก็มา cross เส้น EMA 200 ของเรา เส้น EMA 200 เดี๋ยวก็โคจรกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งปิดออเดอร์ไว้ ปล่อยมันไว้ ตั้งแต่เดือนJanuary ก็แก่เดือนมกราถึงเดือนมีนานะครับ March ตอนนี้ก็ยังไม่ปิดออเดอร์เห็นไหม ถ้าเราลงออเดอร์ไว้ไป3เดือนแล้วเห็นไหมครับ ถ้าใครอดกำไรไม่ได้ก็ปิดมันไว้ซะ แต่ว่าตามทฤษฎีนะ จะต้องรอให้มาเทียนมันลงมาลงมาอะไรอย่างนี้ก่อน แล้วก็มา cross กันตรงนี้ นั่นแหละครับ เราค่อยจะปิดออเดอร์ แล้วเราจะได้กำไรมหาศาลมากเลย ดูนะ ตรงเนี้ย ถ้าเราปิดสมมุติเราไม่ปิดออเดอร์เนาะ เห็นไหมครับว่ากำไรของเราตอนนี้อยู่ที่ 662 Pips นะ นี่ ถูกไหมนี่ประมาณ 655 Pips นะ ตอนนี้ที่เรากำลังทำกำไรได้ และเราเสี่ยงแค่ 25 Pips เอง ถ้าใครลงทุนใน US UJ ตั้งแต่เดือนมกราวันที่ 26 นะ คุณทำกำไรได้มหาศาลมากเลย คุณลงไปแค่ 1 หลอตสมมุตินะ คุณลงไป 1 หลอต 1.00 หลอตนะ คุณมีพอร์ตอยู่ที่1,000เหรียญ คุณพร้อมที่จะเสียตรงนี้ 5% สมมุติ ก็คือ 50 เหรียญใช่ไหม ตรงเนี้ย 50 เหรียญ โอเค ก็เสีย 50 ไป แต่ตรงนี้เราเสีย 25 Pips นะครับ 25 Pips ก็จะเป็นประมาณ 250 เหรียญ ถ้าเราลงหลอตหนึ่งนะ นี่ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นประมาณเท่าไหร่อ่ะ 25% แต่คุณหนึ่งหลอตแล้วตอนนี้คุณได้ 655 Pips คุณคิดดู คูณ 655 Pips ตอนนี้นะครับ ดูนะ คุณจะได้กำไรเท่าไหร่ เอาสูงเข้าไปอีก ตอนนี้เราทำกำไรได้ไปแล้ว 6,550 เหรียญนะ เห็นไหมครับ ตั้งแต่ตรงนี้มาถึงตรงนี้ เดินไปประมาณครับกุมภามีนาเนาะ ก็ประมาณ 2 เดือนครึ่งนะครับกำไรของเราได้ 1 หลอตนะ ลง 1 หลอต เห็นไหมครับ เราปิดออเดอร์ไว้ตั้งแต่ตรงตอนที่มันพักตัวตรงนี้ก็ได้แล้ว หรือว่าถ้าใครสนใจที่จะเทรดกับ Fibonacci เนาะนะครับ ผมนะครับจะชอบอธิบายให้เพื่อนๆ ให้ทุกคนเข้าใจเลยว่าเราลงออเดอร์ entry ของเราตรงไหน ไอเดียของเรามันอยู่ตรงไหนนะครับ ใครที่มีไอเดียดีกว่านี้ หรือว่าเห็นอะไรจุดตรงไหนที่เราสามารถปรับปรุงได้ บอกผมคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับ ไม่ต้องอายเนาะคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะครับ มันสำหรับทุกคนนะครับ คอมเมนต์ของคุณจะถูกอ่าน แล้วความคิดเห็นของคุณน่ะอาจจะดีนะครับสำหรับคนอื่นไง มันเป็นทิปสำหรับคนอื่นโอเค เขาเห็นเหมือนด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ดูนะ ใครที่ชอบใช้ Fibonacci นะครับ ผมจะลองวาด Fibo ตั้งแต่ตรงนี้ดู เห็นไหม ราคาตอนนี้เลยขึ้นไปถึง 261 ก็อยู่ประมาณนี้ โอเค เราลองว่าปิด TP อยู่ที่ 261 เห็นไหมครับ นี่เราได้กำไร 350 Pips นะ ถ้าลง 1 หลอด 3,500 เหรียญนะครับ ตรงนี้ ใช่ 100,000 บาท 100,000 บาท คุณเสี่ยงแค่เท่าไหร่ 25คูณ3ได้ประมาณ คุณเสี่ยงประมาณ 7,500 บาท 7,500 บาทตรงนี้ แต่คุณได้ 100,000 เห็นไหมครับ นี่ครับคือประสิทธิภาพของ EMA 1 เราใช้ EMA ให้เป็นประโยชน์ EMA 200 ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ 2 เราใช้ Ichimoku ให้เป็นประโยชน์ตรงนี้นะครับ แล้ว 3 เราเดินเทรนด์ยาวนะครับสำหรับใครที่อยากจะปล่อยเทรนด์ให้เดินไปเรื่อยๆ แล้วเทคนิคนี้สามารถใช้ใน time frame 1 ชั่วโมงได้ด้วย แล้วลองไปดูกันว่า time frame 1 ชั่วโมงในสกุลเงิน สมมุติในสกุลเงิน ราคาตัดขึ้นไปแล้วใช่ไหม แล้วนี่ครับคือ trend continue ของเขาตัวแรกเลยตรงนี้ นี่ นี่ พร้อมขาขึ้น ขาขึ้น เห็นไหม เราลงออเดอร์ไว้ตรงนี้เนาะ นี่ entry ของเรา แล้วพร้อมที่จะเสียสำคัญเลยเราพร้อมที่จะเสียเท่าไหร่ มันสำคัญตรงนี้แหละนะครับ ใน forex อะดูนะ ผมลง entry ไว้ตรงนี้ แล้วผมพร้อมที่จะเสีย สมมติผมพร้อมที่จะเสีย 27 Pips แล้วก็คือราคาต่ำสุดของราคาตรงนี้ ใช่ไหม ใครที่โอเคสำหรับ 25 Pip ก็วางไว้ ก็ 25 Pip เหมือนเก่าก็ได้ เนี่ย 250 จุด แล้วทีนี้ นี่แหละ คือประสิทธิภาพของการเทรดไปกับเทรนด์นะครับ ก็คือเราไปปิดออเดอร์ตรงไหนครับ เราไปปิดออเดอร์จนกว่าราคามันจะเข้ามาตัด EMA 200 ของเรา ดูนะ นี่ เห็นไหมครับ เพราะว่าราคาขึ้นไปใช่ไหม แล้วก็โค้งกลับมาแล้วก็มาตัดตรงเนี้ย นี่ entry ของเราตรงนี้ เห็นไหมครับ แล้วนี่คือ profit ของเรากำไรมหาศาลมากเลย เรามาวัดดูว่ามันเท่าไหร่ตรงเนี้ย ดูนะ นี่ตอนที่มัน cross ลงไป เพราะมันขึ้นไป แล้วกว่าเขาจะลงมา cross เราพูดถึงกำไรประมาณ 287 จุด เอ้ยโทษที 287 Pips นะครับ ตรงนี้ นี่ บวกเข้าไป 287 Pips คูณ 1 หลอตได้เท่าไหร่ 2,870 ดอลลาร์ ตอนเราเสี่ยงเราเสี่ยงเท่าไหร่ เราเสี่ยง 250 เหรียญเอง ถ้าเราแพ้ เห็นไหมครับ ประสิทธิภาพของมัน หรือว่าใครที่ชอบที่จะเทรดกับ Fibonacci ก็ได้ครับ ดูนะ ถ้าใครชอบเทรดกับ Fibonacci ใช้ Fibonacci ตรงนี้ เป็นตัวช่วยเลย นี่ วางไว้อย่างนี้ 21 ของเราอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับนี่ โอเคละกำไรประมาณนี้ 220 Pips ก็ยังทำกำไรได้แล้ว แล้วก็สูงสุดของเราเห็นไหมครับเฮ้สูงสุดของเราอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ดูดิ 4.236 ใช่ไหมเห็นไหมครับ ตรงเป๊ะเลย ตรงเป๊ะเลยเห็นไหมครับฟิโบนัชชีของเราตรงนี้โซนนี้ นี่ หรือว่าใครที่ชอบที่จะวาดฟิโบนัชชี cluster เนาะ นี่วาดประกบกันไว้ ดูสิครับ for Fibonacci cluster ตรงนี้ราคานี้เนาะ เพราะว่าโซน Fibonacci ของเราเราสามารถมอง 100% ได้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นโซน Fibonacci ของเราสามารถวางตรงนี้ได้เป็น 100% หรือว่าเราสามารถวางตรงนี้ได้เป็น 100% ไม่ผิดเลยเห็นไหมครับ แล้วคำตอบ 21.8 ของเราก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่ TP ของเราสบายมาก หรือว่าเราจะเอาจุดสุดท้ายของเราอยู่นี่ 2.36 ตรงนี้ ได้หมดนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เทรนด์ระยะยาวนะครับ จะทำกำไรได้มหาศาลแล้วเรามีเวลาเหลือแหล่ในการเตรียมพร้อมนะครับ ด้วยความหวังดีนะครับ ผม Trader Mait เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้แชร์คลิปนี้ แล้วก็มาเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ในเดือนเมษายน ผมดีใจมากเลยที่ได้เจอคุณ สวัสดีครับ บ๊ายบาย